สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BOOKERPOD กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของดาวเสาร์ในดวงชะตาตอนสุดท้ายกันค่ะ แต่ก่อนที่จะมาพูดคุยกันเนี่ย แอดขอทำความเข้าใจกับทุกท่านอีกครั้งนะคะว่า แอดเนี่ยไม่ใช่นักโหราศาสตร์หรือว่าหมอดูผู้มีความรู้อะไรนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยเปิดใจฟังเรื่องราวต่างๆ ในฐานะของเพื่อนที่แบ่งปันเรื่องราว สาระดีๆที่น่าสนใจให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยได้ฟังโดยสิ่งที่แอดนำมาถ่ายทอดเหล่านี้เนี่ยเป็นการบอกเล่าจากตำราเท่านั้น โดยไม่มีการแต่งเสริมเติมต่อแต่อย่างใดนะคะ หากท่านสนใจเนี่ยก็สามารถหาอ่านเพิ่มเติมจากหนังสือที่แอดระบุใน description ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเรามาต่อในเรื่องราวของเสาร์ที่ร่วมกับดาวอื่นในดวงชะตาว่าจะมีความหมายอย่างไรกันเลยค่ะ เริ่มจากเสาร์ที่ร่วมกับอาทิตย์นะคะ คือหากเป็นการกุมกันเนี่ยจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมักจะเป็นคนเมาอำนาจ มักใหญ่ใฝ่สูงเกินตัว มีความหลงระเริงที่ทำให้เกิดผลร้าย แต่ว่าก็เป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทน แรนีเหนียวแน่นนะคะ แต่หากเป็นการร่วมกันโดยมีระยะเชิงมุมเป็นโยคดี คือเป็น สามสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จะทำให้สุขภาพดี มีอายุยืน มีหัวทางการปกครอง และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แต่หากเป็นการร่วมกันในระยะเชิงมุมเป็นโยกร้ายนะคะ คือมีระยะ เก้าสิบ องศา หรือเล็งกันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะเป็นชะตาชีวิตที่เหี่ยวแห้ง มักจะได้รับความกระทบกระเทือนจากผู้ใหญ่ ทำให้มองโลกในแง่ร้าย มีนิสัยเฉยชาลังเลและเห็นแก่ตัว หากเป็นดวงชะตาของหญิงเนี่ยชีวิตการแต่งงานจะประสบกับความยุ่งยาก ส่วนเสาร์หากร่วมกับจันทร์นะคะ ถ้าเป็นการร่วมกันในทำนองให้ผลร้าย คือเป็นการกุมการโดยมีระยะเป็นศูนย์องศา หรือทับกันสนิท หรือมีระยะเชิงมุมเป็น เก้าสิบ องศา หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะทำให้เกิดทุกจริต มีความกังวลระแวงไปต่างๆนานา ความเป็นไปในครอบครัวเนี่ยมักจะมีเรื่องยุ่งยาก การเงินขาดแคลน การประกอบการงานเนี่ยก็มักจะมีอุปสรรคนะคะ โดยเสาร์เนี่ยหากร่วมกับจันทร์ในระยะเชิงมุมเป็นโยคดี คือเป็น สามสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาต่อกัน จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยรู้จักในการเก็บหอมรอมริบ มีฐานะทางการเงินมั่นคง มีวิริยะมานะในการประกอบการงานและได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ค่ะ ส่วนเสาร์หากร่วมกับอังคารจะมีอุปสรรคมากในชีวิต ปฏิภาณเฉพาะหน้าไม่สู้ดี ถ้าเป็นการกุมลัคนาและมีองศาใกล้ชิดกันเนี่ยจะทำให้เกิดโรคภัยรบกวนร้ายแรง หากเป็นการกุมกันในเรือนที่สองก็จะทำให้พบกับความวิบัติในเรื่องการเงิน หากกุมกันในเรือนที่สามจะหาพี่น้องเป็นที่พึ่งไม่ได้ และทำให้พี่น้องเนี่ยอาจจะอายุไม่ยืนนะคะ หากกุมกันในเรือนที่สี่จะหาความสุขในบ้านเรือนได้ยาก มีเรื่องเดือดร้อนเสมอ มารดาชอบหาเรื่องก่อกวน หากกุมกันในเรือนที่ห้าจะเลี้ยงบุตรยาก บุตรมักขี้โรค กุมกันในเรือนที่หกศัตรูจะคอยเบียดเบียนรบกวน กุมกันในเรือนที่เจ็ดคู่ครองมักอายุสั้นอยู่ด้วยกันไม่ยืด กุมกันในเรือนที่แปดทำให้เสียทรัพย์สิน กุมกันในเรือนที่เก้าหาความสุขได้ยากในชีวิต กุมกันในเรือนที่สิบเสียการงานอาชีพ ได้รับความลำบากจากการปกครอง กุมกันทางเรือนที่สิบเอ็ดได้รับความยุ่งยากเดือดร้อนเพราะมิตร และทำให้เสียบุตร ส่วนหากกุมกันในเรือนที่สิบสองจะทำให้เกิดหนี้สิน ยากจน และมีศัตรูคอยมุ่งร้ายพยาบาทอยู่อย่างลับๆ หากเสาร์ที่เข้ามาเป็นเกณฑ์ของอังคารคืออยู่ในเรือนที่สี่จากอังคาร หรือมีระยะเชิงมุมเป็น เก้าสิบ องศากับอังคาร จะกระทำตนเป็นผู้ทำลายตนเอง ในชีวิตเนี่ยต้องพบกับอุปสรรคต่างๆนานา ได้รับความลำบากตรากตรำ มีแต่ความเศร้าสลดทุกข์ใจ หรืออาจเป็นบุคคลที่ถึงกับล้มละลายก็ได้นะคะ อังคารและเสาร์เนี่ยหากกุมหรือเล็งกันในองศาที่เป็นโยกร้ายก็ให้ผลเช่นเดียวกัน และเมื่อเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนที่แปดจากอังคาร ก็ถือว่าเสาร์เป็นเกณฑ์ของอังคาร ย่อมจะเป็นเรื่องที่ก่อโทษทุกข์ให้นะคะ แต่หากเป็นการร่วมกันโดยมีระยะเชิงมุมห่างกัน หกสิบ องศา หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แม้ว่าจะจัดเป็นโยคดี แต่ก็พึงระวังความแข็งแกร่งดุดัน ซึ่งจะทำให้กลายเป็นกระด้างกระเดื่องนะคะ จัดเป็นเครื่องบั่นทอนคุณความดีของตน ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนเข้มแข็งว่องไว มานะพยายาม มุ่งก้าวหน้าไปสู่ความดีค่ะ ต่อมานะคะ เสาร์ที่ร่วมกับพุธเนี่ยหากเป็นการร่วมกันโดยส่งผลเป็นโยคเกณฑ์ที่ดี คือมีระยะเชิงมุมห่างกันเป็น สามสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จะช่วยให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความเข้มแข็ง เกิดความสุขุมรอบคอบ มีสมาธิจิตไม่หวั่นไหวลังเล มีความมานะพยายามเป็นอันดี นิสัยเนี่ยชอบรักความสันโดษนะคะ แต่หากเป็นการร่วมกันโดยมีองศาเป็นโยกเกณฑ์ร้ายเบียนกัน คือมีระยะเชิงมุมห่างกันเป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือมีการกุมกันโดยมีองศาประชิดกันจะทำให้เป็นคนมองโลกในแง่ร้าย จิตใจแกว่งไกว ลังเลตัดสินใจทำอะไรเนี่ยไม่ได้โดยเด็ดขาด มีแต่ความรวนเรก็เลยทำให้พลาดโอกาสอันดีงามไป ทำให้ชีวิตเนี่ยได้รับแต่ความผิดหวัง ถูกกลั่นแกล้งขัดขวาง หรือถูกหักหลัง ชอบดำเนินชีวิตไปในทางที่ผิด หากไม่ได้รับโยกเกณฑ์ดีจากดาวอื่นช่วยในดวงชะตาจะทำให้กลายเป็นคนมีความประพฤติชั่วช้า ชอบลักเล็กขโมยน้อยได้ค่ะ ส่วนเสาร์เนี่ยหากร่วมกับพฤหัสบดีนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องวินิจฉัยอย่างมาก เพราะว่าพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ส่วนเสาร์เนี่ยก็เป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์ ผลของการร่วมกันเนี่ยต้องวินิจฉัยจากตำแหน่งที่เข้าครอง และก็ราศีที่เข้าครองนะคะ ถ้าเป็นการร่วมกันในราศีธาตุไฟ หรือธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นการแน่นอนเหลือเกินที่พฤหัสบดีเนี่ยต้องเป็นฝ่ายมีภาษีเหนือกว่านะคะ แต่หากเป็นการร่วมกันในราศีธาตุดินและลม เสาร์ก็ย่อมมีอิทธิพลเหนือกว่า พฤหัสบดีที่เข้ากลุ่มกันในระยะเชิงมุมศูนย์องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และ เก้าสิบ องศาเนี่ยตามตำราโลกธาตุเนี่ยกล่าวไว้ว่า พฤหัสบดีกับเสาร์เป็นคู่อริกัน หากร่วมหรือเล็งกัน โลกก็เกิดยุ่ง เช่นเกิดแผ่นดินไหวผิดประหลาด หรือเกิดความอัตคัดขาดแคลนทั่วกันไป โดยการร่วมกันของพฤหัสบดีกับเสาร์ในชะตา หากร่วมกันในทุสถานะภพ คือในภพอริ ภพมรณะ ภพวินาศ จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่มีคำพูดและใจที่คิดไม่ตรงกัน คือปากอย่างหนึ่ง ใจอย่างหนึ่ง ขาดศีลธรรมที่ดีงาม ใฝ่ฝันในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากกุมกันในภพวินาศจากลัคนา ชะตาผู้นั้นเนี่ยก็มักจะใกล้ปากคลองสานเข้าไปมาก และหากเป็นการร่วมที่มีระยะเชิงมุมเป็นศูนย์องศา เก้าสิบ องศา และ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ระหว่างเสาร์กับพฤหัสบดีจะทำให้วิถีชีวิตเนี่ยต้องพบกับความผิดพลาด มีความคิดเห็นรุนแรงจนไม่สามารถร่วมมือกับผู้อื่นได้ ขาดความมานะพยายาม มีแต่ความลังเลใจ และไม่มีความไว้วางใจผู้ใดทั้งสิ้น แต่หากเป็นการร่วมกันในระยะเชิงมุมที่ดี คือมีระยะเชิงมุมห่างกันเป็น สามสิบ หกสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความสามารถในการหมุนเงิน เป็นคนเฉลียวฉลาดปราดเปรียวว่องไวและเข้มแข็งค่ะ ต่อมานะคะ เสาร์หากร่วมกับศุกร์เนี่ย ถ้าเป็นการร่วมกันโดยกุมกันมีระยะเชิงมุมเป็นศูนย์องศา เก้าสิบ องศา และ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยประสบความล้มเหลวในการดำเนินชีวิต ได้รับความยุ่งยากโดยผู้ใหญ่ ทำให้เกิดความระแวงลังเล ความเข้าใจผิด ทำให้ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน สูญเสียทรัพย์สิน ประกอบธุรกิจเนี่ยด้วยความผิดพลาด และหากเสาร์ร่วมกับศุกร์โดยมีระยะเชิงมุมเป็นโยคดีกัน คือมีระยะเชิงมุมเป็น สามสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จะทำให้ฐานะของเจ้าชะตาเนี่ยตั้งอยู่ด้วยความมั่นคง เข้าใจควบคุมสถานการณ์ รู้จักการประหยัดไม่ฟุ้งเฟ้อ ทำให้ชีวิตการสมรสเนี่ยดำเนินไปด้วยดีไม่มีการผิดพลาดอีกด้วยค่ะ ส่วนเสาร์เนี่ยหากร่วมกับราหูนะคะ ถ้าเป็นการร่วมกันในระยะเชิงมุมศูนย์องศาหรือเหลื่อมกันภายในระยะ สาม องศาหน้าหลัง จะทำให้มีอารมณ์มัวเมาต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ ชอบคลุกคลีกับชนชั้นต่ำ หรือพวกที่ผิดจารีต กระทำตนเป็นปรปักษ์กับกฎหมาย พอใจในอบายมุข ชอบเสพเรื่องมึนเมา หากร่วมกันโดยเล็งกัน คือมีระยะเชิงมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ผลที่ได้รับเนี่ยก็จะเป็นไปในทำนองเดียวกัน แต่มีพิเศษว่าเมื่อถึงคราวแตกดับหรือหมดบุญเนี่ยมักจะเป็นไปในเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วน แต่หากเป็นการร่วมกันโดยมีระยะเชิงมุม สามสิบ หกสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาจะช่วยส่งเสริมผลดีให้ในฐานะที่ราหูกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่มิตรกันนะคะ ต่อมาหากเสาร์เนี่ยร่วมกับมฤตยู หากเป็นการร่วมกันโดยกุมการมีระยะเชิงมุมเป็นศูนย์องศา หรือมีระยะเชิงมุมเป็น เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะทำให้ชีวิตเนี่ยต้องพบกับความผิดพลาดล้มเหลว จิตใจมากไปด้วยความดื้อดึง มีทิฏฐิมานะในทางที่ผิด มีความคิดเห็นแต่ในแง่ร้าย ความรู้สึกเฉยชาตายด้าน โหดเหี้ยมทารุณ แต่หากเป็นการร่วมกันโดยมีระยะเชิงมุมเป็น สามสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จะทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง อารมณ์รุนแรง และมีหัวในทางคิดค้น เพื่อหาผลที่แน่นอน สามารถรับผิดชอบในงานที่สำคัญสำคัญได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเสาร์ในดวงชะตาในตอนจบนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยฟังโดยใช้วิจารณญาณนะคะ โดยอย่างที่เคยบอกไว้นะคะว่าพื้นดวงเกิดของเราเนี่ยเราอาจจะกำหนดเองไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะเกิดจากกรรมเก่าตามความเชื่อของใครหลายคน หรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยก็คือกรรมใหม่ที่เราได้ทำที่นี่และเดี๋ยวนี้ และสิ่งนี้เองนะคะ แอดเชื่อว่ามันสามารถจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของเรา และชีวิตที่ดีของเราในวันนี้ได้ค่ะ ทุกคนเนี่ยต่างก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวที่ดีบ้าง ร้ายบ้าง ก็เหมือนกับดวงดาวดวงชะตาที่หมุนเวียนย้ายราศี ย้ายภพต่างๆไปเรื่อยๆไม่แน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ และดำเนินชีวิตตามแนวทางของศีลธรรม ความดีงาม แอดเชื่อนะคะว่าความดีเนี่ยจะรักษาผู้ประพฤติดี เพราะอย่างน้อยเนี่ยเมื่อเราทำสิ่งที่ดีเนี่ยสิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นนะคะ โดยไม่ต้องรอโชคชะตาแต่อย่างใดเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามกันต่อนะคะว่าในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของดาวดวงไหนอีก สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ